แต่งก็มาตรงนี้นะครับ
เอาโทรศัพท์
<laughs>
เต้นอะไรอีกอ่ะ การเต้นอาราบิกเหรอคะหรือยังไง คะ เต้นอาราบิกไงคะ มันคือเหรอคะเต้นอาราบิก
เอ็นอาราบิก
แม่ อันนี้นะคะ
ฮะ
แม่ แม่ 500
จังหวะ
ป้าแตนก็มาสัมภาษณ์ครับป้าแตนมาสัมภาษณ์ครับ
แม่
แกล้งอะไรกันครับครูวนาถครับคุณเจ้าครับใครคะละคร
ที่หนูซื้อแล้วมันซื้อของมันหายอ่ะ
เอาว่าจะเก็บตังค์ซื้ออะไรซื้อคอมเลย
ให้แม่ซื้อ ได้ไหมอ่ะ
ก็เปลี่ยนใจไงไปยังไงวะเนี่ย
<laughs> หมอหนุ่มสบายดีไหมครับสบายดีครับพี่น้อยครับ
ให้หนูเก็บแล้วค่อยซื้อของมา
ครับ
โอ้โห
นะหนูเอาแล้วนะหนูดู
ยังดูเลย
อะไร
จะเอาเลโก้เลยจะเก็บตังค์ซื้อคอมจะเอาเลโก้อะไรของเขาเนี่ย
<laughs>
เก็บเอาไว้
พี่น้อยครับหมอหนุ่มสบายดีไหมครับสบายดีครับคุณยุพานันนะครับสวัสดีครับหมอหนุ่มครับป้าแตนก็จะไปดูนะ
ใส่กระปุกใส่กระปุกหยอดไว้เยอะ
อยู่ทางนู้น
ๆ
อ๋อเป็น FC จากญี่ปุ่นค่ะแต่ไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
เพื่อนก็อยากให้เด็กๆได้มีรายได้
มีรายได้
ใช่นะคะ
มีตังค์หยอดกระปุกออมสิน
ใช่นะคะ
ครับ
นะคะ
เพราะว่าน้องๆบางคนก็มี
เขายังแปลงร่างไม่ทันเลยเราเร็ว
บางอย่างที่อยากจะซื้อแต่ก็ต้องเก็บเงินส่วนนี้ไปซื้อนะคะ
อ๋อ ก็คือจริงๆแต่ในกิจกรรมแต่ละอันนี้ก็คือให้เด็กมาเขาจะเน้น
ครับ
ให้เด็กๆได้มีทุนการศึกษาและเก็บไว้ใช่ไหม
อย่าง ค่ะอย่างวันนี้ก็ FC เพื่อนก็เน้นมาเลยบอกว่าให้คนนี้คนนี้นะคะเพื่อนก็อยากให้เด็กๆมีก็เลยให้คนละ500 บาทเลยนะคะวันนี้
ครับ แจ๋วแหววไม่รู้จักพี่ท็อกไทม์
ค่ะ
คนละ 500 บาท
เลยครับ
จ้ะ
เลยได้เก็บ
เด็กๆน่ารักครับคุณ
ก็มีน้อง
กันทุกคนเลย
แจ๋วแหวว
ภูรินะคะแล้วก็น้องนิวน้องแพรดำ
เอาแล้วน้องอะไรนะกลับหรือ
อืม
นะคะ <laughs> น้องโอ๋แล้ว
ยัง
<laughs>
ฮะกลับหรือยังอ่ะ
ฮะ
นะคะ
ลูกชายกลับแล้วเหรอ
ค่ะแล้วก็น้องพลอยค่ะ
โอ้ยมันจะปิดเทอมอีกแล้ว
ขอบพระคุณ FC มากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะ
เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่
คะขอให้ท่านนะคะสุขภาพ
ออนไลน์แล้วเดี๋ยวก็ มา
แข็งแรงนะคะอยู่ดี
ฮะ
ไปดูนะโทรศัพท์เครื่องม่วงๆของแม่น่ะ
มีแรงนะคะร่ำๆรวยๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
หนูกดแล้วนะ
ให้เด็กๆนะคะ
เครื่องอะไรม่วง
ได้กับแม่ก่อน
ร้อยเท่าพันเท่าก็ขอให้ได้คืนนะ
โน้ต
โอ้ไม่รีบมา
คะ
คุณตาคอนก็เจ๋วแหวว
เท่าหมื่นเท่านะคะที่คุณพี่
อ้อนอะไรอีกเนาะงานเนี่ย
อ้อนแม่ครับ
ได้มอบให้นะคะเด็กๆ
อ้อนเอาอะไรอีกเนี่ย
น้ำมนต์ก็อ้อนแม่
นะคะน้องแพรวานะคะน้องตองน้อง
สะอานเดียว
อ้อนป้าแตนเนาะ
แพรดำแล้วก็น้อง
อ้อนเอาอะไรอีก
ครับ
ปาล์มแล้วก็น้องพลอยแล้วก็
เลโก้สิ
ฮะ
ตอนแรกว่าจะเอาคอม
น้องนิวน้อง
นั่นเดี๋ยวเขาเก็บตังค์ซื้อเรา
อะไรนะภูริเนาะ
ยังไม่ถึงเลโก้มาเลยแล้ว
ค่ะทั้งหมดก็6 คนนะคะวันนี้นะคะก็
เอาแล้วอ้อนเอาอะไร
นะ
ขอบพระคุณมากผู้ใหญ่
อะไรนะคืออะไรนะ
ดูนะ
ใจดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ต้องดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่ต้องดูก่อน
สาธุสาธุจ้
อันไหนอะไรมัน
ให้
า
คือเครื่องอะไรนาย
พ่อตรวจสอบก่อนนะ
เครื่องอะไรป่ะ
เลโก้
โอ
ก็
้
ตอนแรกเขาบอกเราเก็บตังค์เอาไปซื้อคอม
เล
อืม
ซื้อคอมมันไว้ทำอะไรพิเศษเขาก็ไม่รู้แต่คราวนี้ในช่วงเวลาในการ
โก้
ที่จะเก็บตังค์ซื้อคอมขอแวะนิดนึง
ครับ
เอาไว้นิดนึง
ความฝันเริ่มมาแล้ว
เอาไว้นิดนึง
ก็
เริ่มชะงักนี้ก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องคุณป้าแต๋นแฟมิลี่นะคะ
ครับ ไม่ครับ
ครับติดตามแล้วครับ
ค่าเบอร์หมอหนุ่ม
มีอีกไหมครับจะติดตามให้ติดเครื่องเนี่ยครับ
ใกล้มนโอมใกล้ถึงแสนยังไง
ถือว่าทุ่มเทมากกับบ้านเสร็จยังบ้านนะคะ
จะได้ลำ
เทป
มนโอม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฝนตกบ่อยฝนตกทุกวันเลยนะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้พี่ออมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากดำนาครับ
เหรอโอ้ มื้อนี้เข้าไม่ไงคือสีงามเนาะ
แอชชีก็อะไรนะแอชชีก็ขุดหลุมอยู่ข้างหลังนะกำลังทำ
โอ้ยเสียงดังถึงซอยผมเลย
อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วอันนี้
ป้าแอดชิดจะบอก
มันตั้งซอยใหม่เดี๋ยว
แอดชิดไปอยู่เปิดฝาแล้วแอดชิดลงไปอยู่ในท่อเลยนะ
เขาก็จะถมมันไว้อยู่
ขุดท่อขุดแอซิดขุดท่อก่อนวะ
ไม่บ้านเขาอยู่ในนั้นเขาเปิดฝาท่อแล้วลงไปอยู่เลย
ครับ
อ๋อ
มาสั่งง่ายใช่ไหม
เขาจะนั่งแบบนั่ง
อันนี้ครั้งแรกเหรอ
ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว
อ้าวเหรอ
สามครั้งแล้ว
ไม่แต่น่าจะเป็นอาราบิกครั้งแรก
ไม่ใช่เขาจะท่าใหม่ๆของเขา
อืม
อ๋อท่าใหม่ๆที่เขาเริ่ม
ทำใหม่ๆเนาะ
เขาจะนั่งก่อนนั่งแล้ว
มา
ภาพเบลอไหมครับ
ค่อย ค่อยรอแล้วกันป้า
ภาษาบางคน
ดูนะครับ
ไม่ได้รำค่ะ
สุภาพอยู่ เพราะว่าเขาไหว้กันอยู่
ถ้ามีอะไรเขาคงจะติดจริงกันมาเองแหละ
ครับ
ถ้ามันไม่สมควรอะไรเขาก็คงจะมี FC คงจะมีติด
ไม่เขา
แต่ถ้ามันสมควรโอเคไปก็
ก็ทำท่าคล้ายๆท่าเรานี่แหละแต่เขาจะนั่งก่อนนั่งแล้วก็
อืม ภาพเบลอไหมครับ
นั่งกราบก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีอยู่
มันขึ้นตอนนี้
ไม่กี่เอา ไปนาบ่อยเลยไปนอนนาบ่อยแล้วเมเกนขึ้นเลย
<laughs>
เรื่องกันไปอีก
ไม่อยากกินเมี่ยง
เนี่ย
กินเมี่ยงเอานะครับใครอยากใครมีเมี่ยงเนาะแถวนี้
ไปที่หาเนี่ย
ครับ
FC คะ
ถ้าใส่เนื้อ
ลองสังเกตดูนะ
ตำ คงเพียงพ่อนะ
นี่จะให้ FC ดู
เมี่ยงเลยบ่
ตำหูเพียงพอ
ครับ
FC ลองสังเกตดูนะคะ
ป้าแตนก็เดินไปนะ
สองจอกนะคะ ผมป้าแตนสองจอกนะคะ FC
<laughs>
ที่ไปมัด
ดูนะคะสองจอก
อ๋อ
เขาเรียกว่าหางเต่าหรือเปล่า
เขาจะมัดสามจอกแต่มันได้สองจอก
สองอย่าง
อันนี้สองจอกนะคะ
คือยังไงสองแสดงว่ามัดไม่พอ
ก็นี่ครับ
มันสั้นไป
เรียกว่านางรำตรงนี้ครับนางรำก็มีนะครับ นี่ครับ ป้าแตนก็เดินกลับบ้านครับป้าแตนเดินกลับบ้านครับ ป้าแตนก็เดินกลับก่อน บรรยากาศนะครับ ชัดไหมครับตอนนี้ชัดหรือเปล่า คุณเจแววครับถามทำไมนะครับหลายคน <laughs> ป้าแตนก็เดินกลับบ้านนะครับ
แม่ครูนะ บ้านกกตูมทีมไหนแม่ครูฮะบ้านกกตูมเนี่ย
ครับ นี่ที่แม่ครูบ้านกกตูมครับชัดแล้วค่ะเมื่อกี้ไปเปิด Wi-Fi มันมาไกลครับมันก็เลยไปไม่ชัดเลยต้องปิด Wi-Fi
อันนี้เขาเรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ตัวจับอะไรมันไม่รู้ <laughs> จับโทรศัพท์
ตัวจับอะไรนะเห็นมันอยู่ในลาซาด้าอยู่
499ด้านน่าจะถูก
ขายถูกกว่านะ200 กว่าบาท ลาซาด้า
ใช่เผอิญมันต้องการใช้เลย
ไปเช็คใคร สวัสดีครับแม่ครู
นี่แม่ครูฮะ
สายบุญ เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เดี๋ยวเย็บไปเลย
นางรำที่ไหนครับ
มันเป็น
นางรำกกตูมครับ คุณเจ๋วพี่น้อยชัดค่ะ
แกใช้เพลงอะไรอ่ะ
คุณอรไทยครับนางรำจากหมู่บ้านไหนครับจากกกตูมครับจากแม่ครูครับแม่ครูกกตูม
เป็นทีมงานของ แม่ครูนะครับผม จากบ้านกกตูม
นะ
หมอหนุ่มทำอะไรเมื่อกี้
ตัวไหน
หันมาเมื่อกี้ทำมาอย่างเงี้ย ทำไมอีกที
ทำไม่ได้
ฮะ
ทำไม่ได้เลย
ผมงงอยู่
เริ่มเบิก
ทำใส่บะหอมเหรอ ไม่
ค้อนเหรอ
ฮะไม่หันหน้ามาก เนี่ยผมงงเลยมันเป็นอะไรวะ
ค้อน
ฮะ
ค้อนเหรอ
เปล่า
ประมาณนั้นนะ
ผมคิดว่าใครอยู่ด้านหลังไงใครทำอะไร
หันหน้ามาแล้ว อย่างเงี้ยผมตกใจเลยหมอหนุ่มทำหน้าอะไรวะ
ผีเข้า
ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ หมอหนุ่มหันมา อย่างนี้ใส่
มันเหมือนผีเข้าเมื่อกี้มันโบกเข้ามา
ผมก็เลยงงอ่ะหมอหนุ่มเป็นอะไรวะ ก็เลยเอ้าหมอหนุ่มทำใส่เบาหอมหมอ หนุ่มร้อนๆนะฮะวันนี้
คุณเจ๋วครับนะครับ คุณ ณัฐวันนะครับรำสวยกันทุกคนเลย
ใครรำอันนี้ไม่ใช่นะ
จะแบบ
ไม่ได้ใช่การรำนะฮะ
เอกลักษณ์เนาะนี่ครับวันนี้มีอะไรนะ จะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ
อันนี้ออกกำลังกายนะครับแม่การรำ
กิจกรรม
<laughs>
งึดหลายแท้นอ เฮ็ดคือมาโวแท้เด น้ำลายร้อยเล่ ถ่ายเทคำเว้ามายา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อผู้นาคา คือจังจึงโพดแท้ว่า เที่ยวพูดจากวนตีนโวน งึดโพดงึดโพ
สวัสดีครับคุณเจียวแหววครับ
ดสุมหัวคือบักโม่หน้าแลง
จังหวะเดียวกันข้างนอก
เที่ยวเฮ็ดเสแสร้งกันแกล้งสิ่งไร้ตัวตน ก็อยู่มอเมาะแมะแมะ
ชั่วโมงผมพอดี
เที่ยวค่อนแคะหลอ
จังหวะใหม่
คุณจร
กลวง
นะครับ
ครับ
ผู้คน
แปลกดี
สุนทรสู้ๆครับ
เพลงของ
ยกตัวข่มท่านอวดตน
เชฟยันนะฮะเชฟยั
ไม่สับปะดน
นร้องนะ
ก็เป็นสันดาน บ้านใครบ้านมัน
นี่จะเป็นของเชฟยันร้องนะครับ
บอกควรกะสันล้ำเส้น
เพลงเชฟยันครับผมใช่ครับ
คุณณั ฐวันนะครับ
บอกควรเน้น
อย่าไปวิ่งเล่นที่กกอกเลยครับคุณสมพศครับแม่ครูพา
ล้ำเส้นใจชาวอีส
อันนี้คือฝึกมาอย่างดีนะฮะ
ชาวบ้านกกตูมมารำครับผม
าน
ทีมงานแม่ครู
พ่อปู่นาคาเขาศรัทธ
เชฟยัน
คุณจรหัวใจสู้ๆครับ
ามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวาจา
ขอบคุณมากคร ที่กดไลค์ 1,200 ไลค์แล้ว
งึดหลายแท้นอ
เสื้อก็เขียนว่า YouTube
เฮ็ดคือหมาวอ้แท้เด
เชฟยันมาแล ว อีกอันก็ชาติชายมาแล้ว
ใช้ลิ้นลมเล
สำเนียง ทำนองเดียวกันนะฮะกับไทยบ้านนอกน่าจะทำนองเดียวกันแต่ต้อง
ถ่ายเท คำเว้าคำจา
คุณสำลีคือการออกกำลังกายแท้
คำร้องฮะ
ปากบ่เคยห
เนาะแม่ครู สายันู คำถนอมมากดให้แล้วหมอหนุ่มครับ
บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่า
แต่เนื้อร้องจะเปลี่ยนนะ
คุณเธอรัก
ปีนลูกนาคาพร้อมหน้ารอประเค
FC กัมพูชานะครับ อบ มาเชฟยัน เย่เย่เย่คุณอรไทยละท่าลำ
เนี่ยจังหวะเดียวกันกับไทยบ้านนอกนะฮะแต่เนื้อร้องคนละแบบ
ไม่เหมาะเลยครับ <laughs> คุณจอนนะครับ คุณสุพจน์แสนสุขนะครับแม่ครูพาชาวบ้านรวมตัวมาลำครับ คุณอิงออนะครับเพลงเชฟยันจำได้
ก็ทีม
ครับผม
แม่ครูเขาก็ฝึกซ้อมมาอย่างดีนะ
บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น บ่ ควรเน้นล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนา
คุณดาราครับสวัสดีนะครับแก้วทาครับคุณแจ๋วแหววออกกำลังกาย
น คนน อกไม่ควรรุกราน
มี ไงคะ
เที่ยวประจานแม้เพียงวาจา
คุณสุมิตราครับออกกำลังกายดีๆนี่เองครับ
งึดหลายแท่นอ เหตุคือหมาวอแท้เด
เป็นเพลงของเชฟยันนะครับก็ชาติชายมาแล้ว
ใช้ลิ้นลมเล ถ่ายเทคำเว้าคำจา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่า